นักเรียนที่น่ารักนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นนักเรียนประถมศึกษาปีที่1/1นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้า 42 นะคะ ในรูปภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงใช่ไหมคะ นักเรียนชายชื่อน้องต้นกล้าค่ะ ส่วนนักเรียนหญิงชื่อน้องใบบัวค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ เรามานับจำนวนปลาของน้องต้นกล้ากันนะคะ ว่าต้นกล้ามีปลากี่ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 ต้นกล้าจับปลาได้ 6 ตัวนะคะ ใบบัวล่ะคะ 1 2 ใบบัวตักปลาได้ 2 ตัวค่ะ เรามาเขียนแทนจำนวนตารางเห็นไหมคะ ต้นกล้า 1 2 3 4 5 6 ใบบัว 1 2 เขียนแทนแสดงจำนวนได้ว่า 6 มากกว่า 2 หรือ 2 มากกว่า 6 นั่นคือต้นกล้าตักปลาได้มากกว่าใบบัว หรือใบบัวตักปลาได้น้อยกว่าต้นกล้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนใช้การเปรียบเทียบด้วยคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ในรูปภาพเห็นไหมคะ จะมีม้าลาย มีเก้ง มีกวาง มีลานะคะ อันดับแรกเรามานับเก้งนะคะว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 เก้ง 4 ตัวค่ะ กวาง 1 2 3 4 5 มีกวาง 5 ตัวค่ะ ม้าลาย 1 2 3 4 5 6 7 ม้าลายมี 7 ตัว ลา 1 2 3 4 5 ลามี 5 ตัวนะคะ เราจะมาระบายสีแถบจำนวนตามจำนวนสัตว์กันนะคะ แล้วเปรียบเทียบจำนวนพร้อมกับเขียนคำว่า เท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ เก้งมี 4 ตัว ก็ระบายเลข 4 กวางมี 5 ตัว 1 2 3 4 5 นะคะ ม้าลาย 7 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 ลา 5 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะจำนวนกวางจะเท่ากับลาใช่ไหมคะ คือ 5 เท่ากับ 5 จำนวนม้าลายกับจำนวนเก้ง ม้าลายมี 7 เก้งมี 4 เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบได้ก็คือม้าลาย มากกว่าเก้ง หรือ 7 มากกว่า 4 นั่นเอง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนสัตว์คู่อื่นได้หรือไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ม้าลายกับกวาง ม้าลายมี 7 กวางมี 5 ม้าลายมากกว่ากวางนะคะ หรือเก้งมี 4 ม้าลายมี 7 เก้งน้อยกว่าม้าลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในรูปปลา 1 จำนวนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบ นักเรียนสามารถตอบได้มากกว่า 1 คำตอบ แต่คุณครูให้เลือกตอบแค่ 1 คำตอบแค่นั้นนะคะ 7 มากกว่าอะไรบ้างคะ 0 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 วันนี้ควรจะพาตอบ 5 นะคะ ต่อไป 0 น้อยกว่าเลขอะไรบ้าง น้อยกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลายจำนวนเลย เราตอบแค่จำนวนเดียว เอาเลข 3 แล้วกันนะคะ 2 น้อยกว่าอะไร 2 น้อยกว่า 3 4 5 6 7 8 9 นักเรียนเอาเลขอะไรดีคะ เลข 9 เนาะ ต่อไป 6 6 น้อยกว่าอะไรบ้าง 6 ก็น้อยกว่า 7 8 9 นั่นเอง 1 มากกว่าอะไรคะ มีจำนวนเดียว 1 มากกว่า 0 นั่นเอง 10 มากกว่าอะไรคะ มีไหม 10 มากกว่าอะไร 10 ก็มากกว่า 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเอง เลือกเอาตัวเดียวค่ะ แล้วอะไรบ้างที่เท่ากัน 0 ก็เท่ากับ 0 1 เท่ากับ 1 2 เท่ากับ 2 3 เท่ากับ 3 4 เท่ากับ 4 5 เท่ากับ 5 6 เท่ากับ 6 7 เท่ากับ 7 8 เท่ากับ 8 9 เท่ากับ 9 10 เท่ากับ 10 นั่นเอง ใช่ไหมคะ 8 เท่ากับอะไรคะ มีคำตอบเดียว 8 ก็เท่ากับ 8 นั่นเอง สิ่งที่เราได้ในบทนี้นะคะก็คือ เปรียบเทียบจำนวนเท่ากับ และไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า เป็นคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเอง สำหรับกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 29 30 31 นะคะ หน้า 29 ก็ให้นับจำนวนสัตว์ แล้วเปรียบเทียบ พร้อมกับเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ หน้า 30 ก็ตอบนะคะว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า หน้า 31 ก็เหมือนกันค่ะ ให้เขียนคำตอบลงไปว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ สวัสดีค่ะ